สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาซื้อแพ็คสติกเกอร์3ดาวในร้านลูกอมดาว ราคาแพ็คละ 3,000 ลูกอมดาวนะครับ ผมเนี่ยมีลูกอมดาวอยู่ 30,000 น่าจะได้10แพ็คนะครับเนี่ยนะ มีแพ็ค พรีเมียมนะครับกับแพ็ค3ดาวนะผมเนี่ยจะซื้อแพ็ค3ดาวบวก3ราคาแพ็คละ 3,000 ลูกอมดาวนะครับซื้อเลยนะ นี่นะครับ แพ็คแรกนะ แพ็คที่2นะครับ แพ็คที่3แพ็คที่4แพ็คที่5แพ็คที่6แพ็คที่7แพ็คที่8แพ็คที่9แพ็คที่10นะครับ10แพ็คนะมันซื้อได้นะครับ15แพ็คนะแต่ว่าลูกอมดาวผมไม่พอนะครับ ผมเนี่ย ขาดนะครับขาด3ดาวเยอะเลยนะ ขาดอ้าวอันนี้ขาด1ดาว อันนี้ขาด1ดาว อันนี้ขาดสีทอง ราชินีฮิลดาเมซอนกับเอวานะครับ อันนี้ขาด1ดาว อันนี้ขาดสีทองนะ สีทองไอริน อันนี้ขาด1ดาว อันนี้ครบ อันนี้ขาดสีทองมาเรีย ขาดผีเสื้อด้วย อันนี้ขาด1ดาว อันนี้ขาด3ดาว พุดดิ้งในชุดกันฝน อันนี้ล่ะ อันนี้ขาดลูลูเบลนะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ขาด2ดาวกับ1ดาวนะไป เราไป เปิดกันนะครับดูสิ <laughs> ผมจะได้3ดาวอะไรบ้างนะครับนี่นะ เปิดเลยนะ ปั๊บ ลูลูเบลไหมโอ้โหเจวอนนะครับเจวอนกับ อีโวเทล่าปะ อันที่2นะ เฮ้ย พุดดิ้งเหมือนเราจะขาดใช่ไหม ไอ้2ใบนี่เหมือนเราจะครบไปแล้ว แพ็คที่3นะ <laughs> พุดดิ้งมารัวๆเลยนะพุดดิ้งนะ แพ็คที่4นะครับ เฮ้ยซิดเฮ้ยเราขาดซิดนี่ เราขาดอะไรอีกวะฮิวด้าปะ ราชินีฮิวด้าเมซอนมาเถอะฮิวด้าเมซอนลูลูเบลเอวาใช่ไหม อึ๊บ โอ้โหเอวาไม่ออกเลยนะเหลือกี่แพ็คเนี่ย เหลือ4แพ็คนะครับเหลือ4แพ็ค ยังไง โอ้โหมาซ้ำนะซิด <coughs> พุดดิ้งมารัวๆเลย โอ้ย เดี๋ยว2แพ็คสุดท้ายนะ ลูกเบลลูก อาร์ทิมิส เหมือนจะซ้ำปะ แพ็คสุดท้าย ลูลูเบลกับเอวา ราชินียูดาอเมซอนไม่ออกเลยนะครับ แต่เราก็ได้มา นี่โอ้โหอันนี้ได้3ใบเลยพุดดิ้ง แล้วก็ซิดใช่ไหม ว้าวซิดซ้ำนี่ว่า อะไรที่เราขายนะ โอ้นี้ก็ซ้ำซ้ำกระจาย ไม่ออกเลยนะเอว่ากับเนี่ย ราชินีฮิลดาเมซอนเนี่ย แล้วก็ลูลูเบลด้วย <laughs> โอ้ไม่คุ้มเลย ติงเป็ดนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครที่ อยากจะลุ้น3ดาวนะครับก็ไปซื้อกันได้นะขอให้โชคดีกับการสุ่มนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย